หวัดดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้จะพามาเก็บเห็ดหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเห็นมันออกเต็มไปหมดเลย นี่เลยค่ะ เมนี้ไม่ต้องเข้าป่านะคะ วันนี้เราจะเก็บเห็ดหน้าบ้าน มาเลยค่ะ มาเลย นี่เลย เห็ดผึ้งนะคะ เดี๋ยวจะเลือกเอาแต่ดอกสวยๆ มาเลยค่ะ เก็บเห็ดหน้าบ้าน อย่างสวยเลยค่ะ อืม เท่าละ เก็บหน้าบ้านนี่แหละไม่ต้องเก็บไกลหรอก อัตุ ปาดขาเลยค่ะ โอ้ยเยอะเลยค่ะ เยอะๆเลย มันโดนฝน สะออนไหมคะ เห็ดผึ้งค่ะ นี่เห็ดผึ้งนม ดอกเบ้อเร่อเลยเนี่ย อร่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะนี่ ดอกบักใหญ่ โอ้ยดูค่ะ ออก ออกเป็นดอนเป็นดอนเลย เห็ดอย่างนี้แกงอร่อยค่ะเพื่อนๆนะ นี่ เห็ดผึ้งบ้านเราเรียกอะไรวะ เห็ดผึ้งสะล่องง่องบ่ แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ ไม่มั่นใจเหมือนกัน โอ้ยดู นี่ ออกเป็นกลุ่มเลยค่ะ อืมพุ่น จุ่มเดียว ห้าหกดอก สะใจ ดอกเล็กๆก็มี ไม่ต้องไปไกลค่ะวันนี้ โอ้ยดูอันนี้มันเท่าแล้วค่ะ มันคนละอย่างนะนี่เห็ดคนละอย่าง เก็บอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะเพื่อนๆ อาตุ เรียกลูกสาวก่อน โอ้ยดูค่ะ ดอกเนี้ย อมน้ำ นี่ดูค่ะ ดูนะ นี่มีตัวทากอยู่ เนี่ยอร่อยค่ะเพื่อนๆ นี่ เห็นไหม ก็จะเป็นแบบ เยิ้มๆนะ แต่ว่ามันอร่อย อันนี้ดอกอ่อนเขา นี่ดอกใหญ่แล้ว อืม เท่าแล้ว เอาได้ไหมนี่ มันจะเยิ้มๆนะคะ นี่ เราก็ไปลอกมาออก แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ไม่ลอกนะคะ โอ้ยดู ดู เนี่ย เท่าแล้วค่ะ สองสามดอกนั้น โอ้ย นี่นี่ดอกตุมๆ นี่เขาออกใหม่ๆ นี่ค่ะ ดอกกระปุกลุกค่ะ อืม ตุ่มๆค่ะเพื่อนๆ ตุ่มๆ ปุกลุก ปุกลุก โอ้ย มันออกจนวายแล้ว มันออกจนเอ ขนาดอยู่หน้าบ้านเองนะคะ ขนาดออกอยู่หน้าบ้านเรายังไม่มีเวลามาเก็บเลยอะ เช้ามาก็ไปทำงาน ดู สวยๆค่ะเพื่อนๆ เก็บด้วยกันเด้อ นี่ เลือกเอาได้เลยนะคะ ดูค่ะ อืม กลุ่มละสามดอก สี่ดอก ห้าดอก นี่ อันนี้เห็ดผึ้งขาลาย มันเท่าแล้วค่ะ นี่ก็เห็ดผึ้งขาลายดูขาดิ ป๊าดโถ ขาอย่างอ้วนค่ะ ดู โอ้ยอ่อนๆนะคะ โอ้ยนึกว่ามันแก่ เอามันยังไม่แก่ค่ะ เพื่อนๆเอาได้อยู่ หัวส้ม หัวส้ม เอาได้อยู่ อันนี้เอาไว้เป็นอาหารทากซะ หมดหรือยัง โอ้ย ริมถนนนะคะนี่ หน้าบ้านจริงๆค่ะ นี่เลย เก็บไปสดๆ แกงเย็นนี้เลยค่ะ สดๆเลย ตะกร้า โอ้โห ดูนู่นเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมนะ ไม่ได้เก็บไก่นะคะ เก็บอยู่แถมริมทาง มันงาม มันอย่างงามเลยค่ะ โอ้โห ดู มึงขาค่ะ เบิง ยังงาม นวลมากดอกนี้ เอาแป๊บเดียวค่ะ เก็บไปเก็บมาเต็มตะกร้าแล้ว โอ้โห เพื่อนๆ ดูนะคะทุกคน นี่ กลุ่มนี้ค่ะ ริมถนนเลยค่ะ นี่แหละ โอ้โห ดูค่ะ เห็นไหม มันแต่มันแก่แล้วนะ เอาดอกตุมๆแล้วกัน ดอกเล็กๆแล้วกันดู เขาก็จะเป็นเชื้อค่ะ เขาจะออกทุกปีค่ะตรงนี้ ออกทุกปี ดอกเล็กๆก็มี โอ้เสียดาย มันหมานค่ะเพื่อนๆ เก็บเห็ดหน้าบ้านไม่มีใครแย่ง นี่ดูดอกตุมๆเขา เป็นเม็ดๆกำลังขึ้น ดู อันนี้ริมถนนเกินไปเอาไว้ก่อน เผื่อขี้หมูขี้หมาเผื่อหมามาขี้มาเยี่ยวเอาไว้ก่อน ดูค่ะ เห็ดผึ้งขาลายหัวส้ม นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้โห ข้างในก็มีแต่กินไม่ได้ เก็บอยู่หน้าบ้านค่ะ ดูฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะ เดี๋ยวไปดูอีก แป๊บหนึ่งค่ะ เผื่อมันได้อีก เดินไปไม่สุดเมื่อกี้ ดูตรงนี้หน่อยเผื่อมันมี ได้อยู่ นี่ของอร่อยนะเห็ดอันเนี้ย เขาจะอร่อยมาก เห็ดผึ้งนม แล้วแต่คนเรียกค่ะ ไม่มีแล้วล่ะ โอ้ย มาค่ะทุกคน มาค่ะ เป็นกลุ่มเลยค่ะตรงนี้ โอ้โห เป็นดงเลยค่ะ นี่ดู อย่างเดียวค่ะ เป็นดงเลยค่ะ ดอกเห็ดทั้งนั้นเลย นู่น ยาวไปถึงตรงนั้น ใช่หมดเลย เก็บเก็บเก็บ เอาแต่ดอกเล็กๆนะทีเนี้ย มันเยอะแล้ว เอาดอกเล็กๆค่ะ โอ้ งามค่ะ นี่แก่แล้ว อึบ ข้ามเลย เอาสองดอกนี่ค่ะ อันเนี้ยแกงอร่อย สองดอกนี่แกงอร่อยมาก เห็ดผึ้งนม นี่อีกสวยๆ ไงตุ๊ ตุ๊เหยียบเห็ด นี่เห็ดผึ้งนมค่ะเพื่อนๆ โอ้ยอย่างงามเลยค่ะ งาม คือตอนนี้มันเต็มแล้วนะคะ มันเริ่มหนักแล้วนะ เราก็จะเอาไปไม่หมดแล้ว ดูค่ะ ออกใหม่ๆก็มี โอ้ย โน่นอีกค่ะเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวพาไปดู คงจะเก็บไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่ามันเยอะแล้ว เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ บานหมดแล้วค่ะ ตุมาตุ ประมาณนี้ค่ะ เก็บเห็ดหน้าบ้าน อันนี้ก็เดือนกันยาแล้วนะคะ ก็ยังมีเห็ดพอให้เก็บอยู่นะ เพราะว่าฝนมันตก ตกทุกวันเลยช่วงนี้ ดูนะคะเพื่อนๆ เต็มแล้วนะคะ อันนี้คงจะเอาไว้เป็นเชื้อซะ ดอกใหญ่เนี่ย เอาดอกเล็กไปกินแล้วกัน ไป ใส่ตะกร้า ไปค่ะเพื่อนๆไปแกงค่ะ ไปแกงกินกันไป เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อน ก่อนจะลาค่ะ อีกสักดอก <laughs> ยังงาม นี่ขึ้นใหม่ๆ โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ